ก็วันนี้เราทีม MALTECH นะครับ มาร่วมงานที่ CS บางปูของCS บางปูนะครับ แล้วก็ใช้ปูนฉาบเสือนะครับ ในการพ่นนะครับ ที่นี่เป็นโรงงานไฮยีนนะครับอยู่แถวบางปู วันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2565 ละ ก็สังเกตว่าใน 1 ตารางเมตรเนี่ย สามารถพ่นได้เร็ว เพียงแค่1 นาทีเท่านั้นเอง นะครับอาคารประมาณ 4-5 ชั้นถามว่าเอ๊ะเครื่องพ่นปูนเนี่ยมันใช้คนกี่คนนะครับ อันดับแรกเราก็จะเห็นนะครับก็คือถ้าใช้เป็นปูนถุงนะฮะ1คนคอยยกนะครับ แล้วอีก1คนครับก็คอยพ่นนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยนะครับคนที่เหลือเนี่ยประมาณ 4-5 คนที่เป็นทีมเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะคอยทำหน้าที่ในการ ปาดเก็บเรียบนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการ ตัดคนทิ้งนะครับ แต่ว่าเป็นการลดคนลดเวลาที่จะต้องมานั่งทำฉาบเนี่ยนะฮะจะสังเกตว่า คนพ่นเนี่ยเร็วมากเลยนะครับ ใน 1 ตารางเมตรเนี่ยใช้เวลาแค่1 นาทีนะครับ แล้วก็คนที่เหลือก็ ถ้าเกิดเราสามารถ ระบุได้ก็จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้นอีกนะครับ คราวนี้ก็จะมีคนบอกว่าเปลืองปูนจริงไหมต้องบอกว่าทุกหยดนะครับของปูนที่พ่นเนี่ยนะครับ อยู่บนผนัง ที่ตกลงมานะครับจะสังเกตว่าเขามีการรองผ้าใบสามารถนำกลับมาใช้ได้นะครับ ซึ่ง การที่มันจะไม่ตกหลุดร่วงเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคของการปาดด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะมีการปาดขึ้น จะทำให้ตัวปูนที่ตกลงมาเนี่ยน้อยมากนะครับ สังเกตว่าที่มันตกลงมาเนี่ยไม่ได้ตกเพราะว่าปูนร่วงนะครับ แต่เกิดจากการปาดลงนะครับ สังเกตนะฮะเวลาปูนที่พ่นไปติดผนังแล้วเนี่ย แน่นนะครับ ไม่ได้มีการย้อยแต่อย่างใดนะครับ คนที่สำคัญก็คงเป็นคนปาดสามเหลี่ยมนี่แหละครับ ที่ สไตล์ไทยๆหรืออาเซียนเนี่ยยังปาดลง ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับก็แล้วแต่ความถนัด